พี่ลูกตาพาเราไปชมฐานต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วมีทั้งหมดสิบกว่าฐาน สิบสอง ฐานเนี่ยฮะ แต่ละฐานก็จะเรื่องราวของวิถีพอเพียงว่า โอเค เราใช้ชีวิตกันอย่างไรทำให้สมดุลกันนะฮะ
สิ่งที่เราไปเห็นเนี่ยมันคือดูนาก็คือดูนาจริงๆ ดูควายก็ควายจริงๆ หมูเลี้ยงยังไงไม่ให้มีกลิ่นโอ้โหคือผมทำให้รู้สึกว่ามันชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยายฮะที่เราจะได้ค้นคว้าหาคำตอบอะไรดีอะไรไม่ดี
นี่คือฐานแรก ฐานอะไรครับพี่ตุ๊กตา
ค่ะ ชื่อฐานนาข้าวนะคะ
อ่า
แต่ก็คือสังเกตเห็นว่าระยะทางที่เราระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ย
อ่า
จะมีแปลงนาอยู่นะคะ
อ่า
แต่องค์ความรู้เรื่องของนาข้าวไม่ใช่อยู่เฉพาะเรื่องของการจัดการนายังไงให้มันมีได้ผลผลิตที่ดี
อ่า
ของเราจะมีความเชื่อมโยงของของนาข้าวด้วยว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องในนาบ้าง
มันยังมีอย่างอื่นอีก
ใช่ มันยัง มี
detail detail เยอะมาก
ดีเทลเยอะ
เห็นข้างๆแปลงนามีมีประติมากรรมสัตว์ประหลาดอยู่
โดยเฉพ ค่ะ โอ้
นั่นคืออะไรอ่ะ
เกอร์แมลง
อ่าแมลงค่ะ
เออ มันเป็นแมลง
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ซึ่งให้คนที่เข้ามาหรือว่าเด็กมาสืบค้นว่า
ครับ
ที่ในแปลงนาเนี่ยนอกจากปัจจัยที่เราพูดถึงแล้วมันยังมีสัตว์และแมลงในนาข้าวด้วยนะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีความสำคัญ
อืม ครับ
ในแต่ละชนิดของมันนะคะ ซึ่งในที่สุดแล้วพอเรารู้ว่าทำไมแมลงต้องมาอยู่ในแปลงนา
อืม ครับ
ถ้าแมลงไม่มีแสดงว่าปัจจัยหรือความสมดุลมันหายไปแล้วค่ะ
โอ
เราก็จะอธิบายเรื่องแบบนั้นก็จะเป็นฐานหนึ่งซึ่งเป็นฐานการเรียนรู้เพื่อที่จะให้ดูว่าการเลี้ยงไก่จริงๆแล้วเขามีการเลี้ยงไก่แบบไหนบ้างนะคะแล้วก็จะมีเลี้ยงแบบกรงตับแล้วก็เลี้ยงปล่อยข้างหลัง
้ ครับ อ๋อมีสองส่วน
ให้เห็นสองแบบให้เห็น
อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะกรง
ค่ะการการเลี้ยงไก่แบบยืนกรง
ยืนกรงโอเค
ค่ะบอกถึงประโยชน์ข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงแต่ละแบบ
อ่าฮะ
นะคะแต่อันนี้คือข้อดีมันจัดการง่ายมันเก็บไข่ได้ง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ โอเค อ๋อไหลลงมานี่เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าข้อเสียของเขาคือต้องเลี้ยงปริมาณมากถึงจะคุ้มทุนไก่ไข่
อ่าฮะ ไข่ที่เราทานในรีสอร์ทที่บอกไข่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็พวกนี้แหละ
ค่ะทุก ค่ะอันนี้
โอ
เราก็จะเก็บไปส่งช่วง
้
สิบเอ็ดโมงครั้งหนึ่งแล้วก็บ่ายสามโมงสี่โมงครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ อ๋อ
เก็บสองรอบนะคะ
ไก่ตัวหนึ่งนี่เขาออกไข่ได้ถี่มากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
หนึ่งตัวจะออกทุก ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะก็คือใช่หนึ่งฟองก็คือ
หนึ่งฟอง เหรอ
สิบห้า วันเขาจะมีชุดไข่ สิบสี่ ฟอง
โอ
นะคะในหนึ่งตัว
้ อ่าตรงนี้ฐานหนึ่งนะหมูหลุม
หมูหลุมได้กินขี้หมูไหมคะ
น้อยมาก
ก็เป็นอีกฐานกิจกรรมหนึ่งที่เราจะให้ความรู้ในเรื่องของการประสานความรู้
ครับ
นะคะ การประสานความรู้คือเราเอาเศษอาหารเศษผักที่อยู่ในแปลงผักเราเนี่ยค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นผักปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อ่า
ก็สามารถเอามาให้เขากินได้หนึ่งเขาช่วยกำจัดเศษอาหารเรา
ครับ
ข้อที่สองเราสามารถเอาน้ำหมักชีวภาพที่เป็นอีกฐานหนึ่งที่เราทำอยู่ก็คือฐานปุ๋ยหมัก
อืม ครับ เอาฐานปุ๋ยหมักที่ฐานมานะ
มาผสมกับ ค่ะผสมกับเศษอาหารนั่นแหละหรือน้ำไปให้เขากิน
ก็เป็นอาหารให้เขากิน
ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีจุลินทรีย์ช่วยย่อย
อ่า
ขี้ออกมาใช่ไหมคะ
ครับ
มาผสมกับวัสดุรองพื้นที่เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
อ่า ครับ
มันก็จะทำให้วัสดุรองพื้นเนี่ยมีกระบวนการหมักที่เร็วขึ้น
อ๋อ
ลดกลิ่นด้วย มันจะผสมไปด้วยกัน
โอเค อ๋อ
อันนี้ประสานความรู้ที่สาม
นี่คือประสานความรู้ด้วยกันโอเค
ค่ะอันที่สี่คือเราก็ได้ตัวหมูไว้สำหรับ
อ่า
ไปขายหรือว่าบริโภค
อ๋อโอเค
นะคะ แล้วก็อันนึงคือเขาประหยัดน้ำมาก
อ๋อ
เพราะว่าไม่ต้องไปล้างคอก ขี้หมูกับน้ำมันก็จะไหลรวมกันแล้วก็จะเกิดกลิ่นเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งแวดล้อมการลดมลภาวะเรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ
อืม อืมโอเค
อ่า
อ่าก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายที่เรียกว่าจุดสรุปเนาะ
ใช่ใช่ค่ะจุดสรุป
อ่าเราจะสรุปได้ว่ายังไงบ้างพี่ลูกตาตรงนี้
อ่าก็สรุปสรุปว่าสิ่งที่เราได้ได้มาที่ศูนย์เรียนรู้เนี่ย นอกจากเรื่องของความพอเพียงหรือว่าวิถีความพอเพียงของเครือเบทาโกร่วมแบ่งปันมันมีอะไร
ครับ อืม ครับ
ก็จะเป็น concept หลักสามอย่างก็คือมาแล้วจะได้เรื่องของความพอเข้าใจเรื่องของความพอเพียงมากขึ้น
อ่า
อืม
แล้วก็เข้าใจเรื่องของคุณภาพที่เราพูดถึงหมายถึงอะไร
อืม
อืม
นะคะ ว่าการจัดการแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องมีการคิดก่อนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วก็เรื่องของสุดท้ายก็คืออยากจะให้ได้กลับไปเลยก็คือเกิดแรงบันดาลใจเพื่อที่จะเอาไป
อืม
ปรับหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นเรื่องของคุณค่าในใจเรานะคะ ก็คือทำยังไงให้ให้เรารู้สึกมีคุณค่าต่อตนเอง
อืม
แล้วก็ต่อบุคคลรอบข้างต่อครอบครัวต่อคนทั่วไปเลย
สิ่งแวดล้อมอ่าความรอบข้าง ทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
หลักๆคือหนึ่งก็คือเรื่องของการพอเพียง
พอเพียง
ทำยังไงให้ได้พอเพียงนะ
ค่ะ
สองคือคุณภาพ
คุณภาพค่ะที่เราอยาก
อืมที่เราจะได้ไป
จะได้
สามก็คือเรื่องของการ
สร้างคุณค่า
สร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจนะนะนอกจากป่าสักฮิลไซด์รีสอร์ทจะให้ที่พักที่แบบเขาเรียกว่า
แรงบันดาลใจใช่ค่ะ ค่ะ
สวยงามบรรยากาศดีแล้วเนี่ยยังให้แบบประโยชน์ที่แบบ
ค่ะ
ประโยชน์
เหมือนเป็นของแถมเลยนะ
ใช่
เออ
ไม่ได้ถูกชาร์จอยู่
ใช่ใช่
ผมว่า
ในค่าห้องพักเลยนะ
ไม่ได้ถูกชาร์จค่ะ
อันเนี้ยจริงๆแล้วศูนย์การเรียนรู้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรไว้เลยนะว่ามันจะทำให้ผมรู้สึก
เออ
ดีขนาดนี้
เนี่ยค่ะ
อ่า
เออ
โอเคโอ้ขอบคุณพี่ตามากครับพาเราเดินชมนะแล้วยังไงเดี๋ยวฝากท่านผู้ชมลองมาที่นี่มาพักผ่อนสบายแล้วยังได้ความรู้กลับไปด้วย
ค่ะยินดีค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจกลับไป
เป็นดีเลยค่ะ ค่ะ เราไม่มีวันหยุดวันปิดนะคะ มาเมื่อไหร่ก็ยินดีค่ะ
เจอเมื่อนั้น โอเคงั้น
ให้บริการเมื่อนั้นค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กตามากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่อันนี้จะร่าเริงเหมือนอันนี้เปล่าคะ
อันนี้ก็เป็นหมูอนามัยเหมือนกันค่ะ
นั่น
อ๋อเหรอ
ค่ะ ที่นี่ส่วนใหญ่คนทำก็อารมณ์ดี อาหารก็อารมณ์ดี
เออจริงจริงจริง
หมูก็อารมณ์ดี
เพราะกินเนี้ย
คนกินก็อารมณ์ดี
ระหว่างที่เซตโต๊ะนี่นั่งคุยกันสนุกสนานนะกับทีมงานนะ
สนุกสนาน
ใช่
อารมณ์ดีมากนะ
เมื่อไหร่จะกลับสักที
เออ
<laughs> จะปิดร้านแล้ว
เขาบอกว่า อูมามิ
อืม
คนนี้เคยร้องเพลงต่อหน้ากล้องวิดีโอเว็บแคมอูมามิอูมามิฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนั้นแล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ของชีวิต
ค่ะแล้ว
พอเพียงนี้ก็ชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังค่ะ
ระวังล้มระวังล้ม
ระวัง ระวังตัวการ์ตูนหัก
ไม่ได้ห่วงเพราะห่วงนี่จะหักหลายพันอยู่เหมือนกัน
ยืนอยู่ที่เดิม
ไม่น่าเดินเยอะมีชื่อไหมครับ